ไม่ใช่หนูมีแต่ตัวแพงอย่างเดียวนะ หนูมีตัวถูกมีนะคะ
ฮะ ฮะ
เก้าร้อยเก้าสิบแถมไม้ลอย
อ่า เก้าร้อยเก้าสิบไมค์ลอยด้วย
ไม้ลอย
อ่าแต่ไม่ใช่รุ่นที่แบบว่า
ไม่ใช่
อะไรที่แบบว่าสุดยอดหน่อยเนาะ
อ่า
ไมค์ลอยนิดหน่อย
แล้วก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบไม้สาย
แล้วเจ็ดร้อยเก้าสิบก็มี ไมค์สาย โอ้สำหรับอ่ะผมว่าถ้าราคาเนี่ยก็นักศึกษาแล้วกันนะ
อ่าคอนโดเล็กๆหน่อยอะไรประมาณนี้เก้าร้อยเก้าสิบใช
นักศึกษาที่เขาอ่าอยากจะ นักศึกษาอยู่หออยู่อะไรเงี้ยเนาะอ่ยากจะ
แต่มันอาจจะเสียงไม่ได้ปุ้มป้ามปุ้มป้ามนะคะ
เออ อ่าลองดูไหม อันนี้เท่าไหร่โอ้มีไฟด้วย อ่าลองตัวนี้แล้วกันเนาะอันนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
มีไม้ด้วยนะ เก้าร้อยเก้าสิบมีไม้ลอย
อ่าราคา ราคาใกล้เคียงกันเอาว่าลำโพงต่ำกว่าพันแล้วกันเนาะ
อ่าลำโพงต่ำต่ำกว่าพัน
อ่าเดี๋ยวเราลองเสียงตัวนี้แล้วกันเนาะเปรียบเทียบกับอันใหญ่นะฮะ
บ้าจ๋าพี่อยากได้ไม้ด้วยอ่ะไม้ไม้มันอ่ะ
เช็คเช็คหนึ่งสองทดสอบทดสอบ
อันนี้สั่งสั่งไปขายเป็นร้อยตัวได้เลยนะฮะ
ค่ะ เฮ้ยไม่แต่ละไม่ลอย อ้อพี่ขา
ฮะ
สมองฟันเฟือน ตัวนี้แถมไม้สาย
ไม่สายอ่าโอเค
ตัวนี้แถมไม้ลอยชัวร์
ไม่ลอย
อ่า
เอ้ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เก้าร้อยเก้าสิบไม้ลอยใช่
ก็เท่ากันว่างั้นเถอะ
แต่ตัวนี้มันดอกใหญ่กว่าเพราะมันสองดอกไงอ่า
อ๋อมันมีไฟว่างั้นเถอะ อ๋อนี่ไง มีลำเอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้ที่พูดถึงอันนี้มีมีรีโมทเนาะ
มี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 ค่ะ
มีมีรีโมทนะลืมพูดถึงเนาะ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงลำโพงไม่ถึงพันแล้วกันเนาะ เอาต่ำกว่าพันแล้วกันประมาณนี้เนาะ นี่นะฮะโอ้โห
ก็ก็ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราไปเทียบกับตัวนู้นมันมันมันคนละเก่งอยู่แล้ว
ฟังที่ห้องได้เลย
อ่า อันนี้ก็คือแบบ
อันนี้ของเราที่โล่ง จะเห็นว่าที่ที่ที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยที่โล่งเงี้ย
ใช่
ที่โล่ง
อันนี้ก็พกพาไปไหนมาไหนได้เป็นแบบ
โอ้โหเบาขนาดนี้เหวี่ยงได้เลย
ค่ะ
ก็นักศึกษาที่อยู่ที่ห้องหรือเอาไปทำรายงานที่คณะหรืออะไรเงี้ยได้เนาะ
ใช่ใช่ได้หมด
ก็
สวัสดีครับเช็คหนึ่งสอง
นักศึกษาประมาณนักศึกษาที่เกี่ยวกับดนตรี
ใช่ค่ะ
มีมีช่องเสียบกีตาร์อะไรไหม
ไม่มีแอร์ ไม่มี
อ๋อมีช่องเสียบเสียบกีตาร์ได้ด้วย
เสียบกีตาร์เสียบไม้ได้หมดค่ะ
เสียบไมค์ มีช่องเดียว
มีช่องเดียว
ใช่ไหมฮะก็เสียบกีตาร์แล้วก็เสียบกีตาร์ไป
ค่ะ
โอเค เนาะประมาณช่องหนึ่งได้เนาะ
และที่สำคัญก็พวก
เก้าร้อยเก้าสิบเอง
พวกบลูทูธ พวกบลูทูธ
บลูทูธได้ด้วย
ได้
อืมก็คือบลูทูธได้อะไรได้
ใช่ค่ะบลูทูธแฟลชไดรฟ์ ก็คือเหมือนเดิมฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนเดิม
ฮะ
เดินหน้าถอยหลัง ไฟแบต
เออ volume เนาะ อุ้ยเฮ้ยนี่ไม่ใช่เล่นๆนะนี่เปิดกลาง
ใช่ ได้อยู่พี่ได้อยู่
ๆเออ ก็คือมีหลายรุ่น
มีหลายรุ่น
สมมติว่าพ่อค้าแม่ค้าอยากจะไปขายให้นักศึกษาก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นราคาราคาอีกแบบหนึ่งถ้า
ใช่
บอกว่าเอามาขาย
ใช่ก็จะจะจะให้ราคาอีกหน่อยอัน
เอาไปขาย ไม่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 บอกแล้วกันว่าเท่าไหร่เพราะว่ามันราคามันต่ำอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่าไม่ใช่ซื้อตัวเดียวแล้วเอาไปขายนะ
<laughs>
อ่าใช่ไหมถ้าเอาไปขายเนี่ยอย่างน้อยก็สี่ห้าตัว่
ใช
ใช่ไหมรุ่นรุ่นนี้ห้าตัวรุ่นนี้ห้าตัวรุ่นนี้ห้าตัว
ใช่ใช่
เผื่อเขาไปขายที่หอนะ
ราคาให้ ใช่
นักศึกษาเนี่ยได้เลยเนี่ย ถ้าเป็นผมเป็นนักศึกษาผมก็เอาแบบนี้ก่อน
ใช่
เนาะ
แต่แต่แต่ถ้าเกิดแบบ ก่อนนะ
อ๋อจิ้มแล้วจิ้มแล้วจิ้มแล้ว มีไฟด้วยนะ
บอกว่าตัวนี้นะ
เอาเอางี้ดีกว่า
ตัวนี้ถ้าเกิดแบบ
เอางี้ดีกว่าถ้าถ้าเป็นราคาต่ำกว่าพันเนี่ยลดลดกี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่าเอาเอางั้นพอไม่ต้องไม่ต้องบอกราคาแน่นๆ
เอาอย่างนี้ หนูหนูหนูให้เก้าร้อยห้าสิบส่งฟรี
อ่าเก้าร้อยห้าสิบส่งฟรีอ๋อต่างจังหวัดส่งด้วย
อ่าหนูส่งให้ค่าส่งก็เกือบร้อยแล้วนะคะ
ครับเก้าร้อยห้าสิบส่งฟรี
ใช่
แสดงว่าไอ้พวกนี้ก็เดี๋ยวลดตามสัดส่วนไปเนาะ
อ่าเราจะส่งส่วนไปโทรโทรโทรมาสอบถามดู
อ่าโทรมาสอบถาม add ไลน์สอบถาม
ได้ ได้
เนาะ
เพราะว่าพวกนี้มันอาจจะลดได้เยอะไม่ได้เพราะว่ามัน
ใช่ใช่
margin มันนิดเดียวนะคะมันนิดเดียว
อาจจะลดได้สี่สิบห้าสิบบาท
สิบสิบค่ะ
เนาะสี่สิบสี่สิบห้าสิบบาทประมาณนี้แล้วกันเนาะ
บาทห้าสิบ
เพราะว่าราคามันแค่นี้อ่ะ
ใช่
จะให้ลดโอ้โหปัดเศษทิ้งก็ตายเลย
ไม่ได้เพราะหนูจะจัดโปรส่งฟรีให้ไง
เนาะ
ให้ส่งฟรีให้ด้วย
เออมีกล่องอะไรใส่เรียบร้อย
กล่องใหม่กล่องอย่างนี้เลยค่ะอย่างเงี้ยเป็นกล่องอย่างนี้มา
เออก็ประมาณลดประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณเนี้ยเนาะ
อ่าใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์
ของมันก็ไม่ได้มีกำไรอะไรเยอะแยะขนาดนั้นใช่ส่งฟรีให้ด้วย
แล้วก็ส่งฟรี แต่ถ้าสั่งสั่งในราคาส่งแบบว่าอยากเอาไปขายหลายๆตัวลองคุยดู
ใช่ค่ะ
นะ นี่นะฮะ มีหลายตัวหลายรุ่นนะฮะ
ตัวนี้ไม่ลอยนะคะตัวนี้ไม่ไม่ลอยนะ
นะฮะเออ ก็จะมีกล่องอย่างนี้หมดเลยเป็นแพ็คหมดเลยเนาะ
ใช่เป็นของของของใหม่จะเป็นอย่างนี้หมดหมดเลย
นะฮะ คือไม่จำเป็นต้องตัวละหลักหลายๆหมื่น
ใช่
นะหมื่น
เล็กๆเราเราเราก็มี
เล็กๆก็มี นะฮะ
เล็กเล็กเล็กแพงเราเราก็มีเดี๋ยวเราจะมีเชลฟ์อย่างนี้มาอีก
ใช่ฮะ ไอว่าไอไอว่าเมื่อกี้ผมลองแล้วเสียงดีมากเลย
ใช่ ดี ขออนุญาตตัวนี้เท่าไหร่คะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
นี่นะฮะลูกค้าก็จะทยอยหลั่งไหลเข้ามานะฮะ
ตัวเนี้ยไมค์ดีเสียงดีมากไมค์ลอยโคตรดีค่ะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวให้ ให้เจ๊ขายของไปก่อน อ่ะติดลูกค้าไปก่อนได้เลยครับ
ได้ค่ะ
นะครับ
พี่ลองได้เลยค่ะ
เอาละครับผม นะฮะ
เนี่ยค่ะตัวนี้นะตัวนี้เราจะใช้ใหม่
นะมีแผนกลองแผนกขายแผนกแพ็คแผนกขายนะ <laughs> อ่ะ มีหลายแผนกนะฮะทำกันสามคน <laughs> เยอะเลยนะฮะ นี่นะครับมาลองเสียงกันได้เลยนะฮะไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะฮะ เจ๊บอกว่าไม่ซื้อไม่เป็นไรนะฮะลองได้เลยลองบ่อยๆได้เลยฮะลองจนพอใจ นะลองตัวใหญ่ๆลองจนพอใจแล้วก็มาเอาตัวเล็กสักตัวหนึ่งนะ <laughs> ฮะลองสักตัวสามสี่หมื่นลองไปเลย นะฮะ ตัวสองหมื่นหมื่นกว่าบาท สี่ห้าพันลองได้หมดเลยนะฮะลองไปเลยนะฮะนักศึกษาก็มาซื้อด้วยนะฮะเอาไปทำ อะไรนะ ไป คล้ายๆกับทำงานนะฮะ ลองแล้วเงินไม่พอทำไงดีนี่นะฮะก็เอาตัวเล็กไปก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้มีรับบัตรเครดิตด้วยนะฮะที่ร้านนี่นะฮะจะเห็นได้ว่ามีกสิกรไทยด้วยนะฮะ เนี่ยข้างข้างบนเนี่ยนะฮะกสิกรไทยเพิ่งมาติดนะแต่ก่อนไม่มี นี่นะครับก็คือไม่ใช่รับเฉพาะบัตรเครดิตของกสิกรไทยนะฮะของทุกแบงค์นะฮะ ก็คือรับบัตรเครดิตด้วยนะครับ นี่นะฮะ ก็มีลูกค้ามาลองกันหลายคนนะฮะ เนี่ยเขาจะมีคู่มือภาษาไทยเลยนะฮะนี่แปะกับนามบัตรให้เลยนะครับ เป็นรุ่นๆเลยนะฮะ แหมเขาพัฒนาน่าดูเลย นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายร้านให้ดูนะฮะนี่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยก็จะมีลูกค้าลองกันเป็นกลุ่มๆเลยนะฮะ มุมนู้นมุมนี้ผมก็ถ่ายไปนะฮะ ทางร้านไม่เก็บตังค่าถ่ายก็ดีใจแล้วนะฮะขอบคุณมากเลยนะฮะ กลัวถ่ายบ่อยๆจะมาเก็บตังค่าถ่ายนะฮะ นี่นะครับ ก็จะลองกันเยอะแล้วฮะ มี soundbar ก็มาแล้วฮะ soundbar ก็มาแล้วก็มีลำโพง เจ็ดตานะฮะ เจ็ดตาเป็นลำโพง อะไรนะเจ็ดตานะฮะ ปีศาจเจ็ดตานะครับ นี่นะฮะสนใจมาชมกันได้นะครับอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะฮะ นี่นะครับชั้นหนึ่งนะฮะมีรถนี่ครับวิ่งด้วยโอ้โอ้โหไปเขาสไลด์กันมันจริงๆนะครับ